น้องอุ้มลัคนาหรือเปล่านี่ เรานี่ไม่อุ้มลัคนานะ ของเราคือพระอุ้มหมาแม่ชีอุ้มแมวพูดไปแล้วนะ หลายคนรู้ที่มาที่ไปคืออะไรนะครับพ่อค้าอธิบายไปแล้ว พระอุ้มหมาแม่ชีอุ้มแมว อุ้มเรียบร้อยแล้วค่ะ ได้เลยตัวเล็กสั่งหรือยังแล้วเรียบร้อยเนาะ อ่ะข้าวเหมาควันได้แล้วเนาะ
ครับ
ไม่ดีแล้ว ดีขึ้นแล้วข้าวเหมาควันมันนั้น อ่ะคุณแซ่เอายังเพิ่มเอาเด้อ ขอบคุณค่ะน้องอุ้ม น้องอุ้มลัคนา ครับ คุณแซมยุรนันท์หรือเปล่าเนี่ย
อืม
แซมยุรนันท์โอ้ไม่มีคำว่าแก่เนาะ
เขาเรียกบอสแซม
แซมอยู่ บอสแซมบอสแซมบอสพอ
อันนี้ อันนี้บอสเลย
อันนี้บอสพอหลายคนบอกว่าบอสพอหรือเปล่า ไม่ค่ะกลัวติดคุก
<laughs>
ติดคุกออกมายังกันตถาวร
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
นะมันเป็นลูกโซ่เนาะมันเป็นอะไร ไม่ดีไม่ดีแบบนั้น มันหลอกลวงมันอะไรอย่างเงี้ยเนาะนะครับ
ครับ
แต่เข้าใจอยู่นะครับมันเป็นธุรกิจ ด้วยความที่เอาเงินของคนที่บริสุทธิ์อะเนาะนะครับเป็นลงทุนเป็นห่วงเป็นโซ่อย่างเงี้ย ใบเตยดีขึ้นหรือยัง ใบเตยอาสยามเนาะนะครับก็เป็นคดีฟอกนะครับ อย่างเนี่ยปรับตัวดีขึ้น ตำปลาหอยหน้านี่ตำปลาหอยหน้าค่ะ ฝนตกก็ยังมีคนมาเดินอยู่นี่แต่ปลาปลายหน่อย ขอบคุณค่ะ อ่ะคุณทิพย์70 บาทเด้ออยากได้ยังเพิ่มบ่ ถาดคืออะไรถาดผ้าเข่าพี่น้องนะครับ ถาดกะไก่ถาดกระเบื้อง ไข่แจกเด้อค่ะหน่วยละ10ไข่
<laughs> ใครแจกได้ค่ะโนละ10 บาท <laughs> อันไม่แจกแล้วอย่างนั้นนะ
อันนั้น 6บาท อันขาวๆนะไข่เข่าบ่แจก
<laughs> อ๋อ ขายข้าวขาย
แถมไข่เด้อค่ะแถมไข่เด้อนะครับหนึ่งหน่วยเด้อนะครับต้มใหม่ๆเลยค่ะ กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆใส่น้ำปลาน้ำข้าโอ้แซ่บ ได้ ของหนูเขียนได้ปะเขียนใส่ถุงใส่จานเด้อคิ้วมาโดนละ ใส่ถุงใส่จานตามด้วยชื่อนะคะ
คิวหลายปะจ้ะ
บอหลายบอกว่า2คิวเมื่อกี้ ใช่หลายคนกลัวเรื่องคิวเยอะ จริงๆอ่ะคิวเยอะไม่ใช่ปัญหาหรอก ปัญหาอยู่ที่ว่าพ่อค้าคุยนี่แหละ
อืม
เว้ยอันนี้ก็ได้แม่นมาเลย แสดงว่าอันโคตรด่าหอยนี่
อันนั้นในอวตารนั่นน่ะ
อวตาร
เบื้องหลังที่ไปด่าโคตรด่านั่นนะ
มาด่าอะไร อยากสร้างกระแสจ้างอวตารด่าอย่างนี้หรือเปล่า
เออ เออ เป็นไปได้อยู่นะ
อ้วนอ่ะ
<laughs> นี
มัน่ก็ดีคักโพดจ้างอวตารมาด่า <laughs> ผู้ใดสิมาจ้างด่าเจ้าของเรา
บล็อกโปรไฟล์ด้วยฮะ
มีวงการบันเทิงอ่ะ อยากขยี้ข่าวอยากอะไรอย่างเงี้ย จ้างนักข่าวนู่นนี่นั่นมีทุกอย่างนะ
อ่า
แต่เราพูดออกสื่อไม่ได้
นี่ ครับ
นะ
สวัสดีจ้า สั่งข้าวโพด
ได้ มันก็ต้องมีบ้างอะไรบ้าง เดี๋ยวเขียนชื่อตามด้วยสื่อถุงใส่จานนะครับ มันก็ต้องมีบ้างอะไรบ้างเนาะนะครับ สื่อก็คือนักข่าวนะครับ สื่อมวลชนนะครับ อย่างยูทูบเบอร์ก็เป็นนักข่าวเนี่ย
ครับ เป็นสื่อมวลชน
มันสื่อออกไปใช่สื่อโซเชียล
สื่อโซเชียล
มันจะแรงกระแสมันจะแรงกว่านะครับ มีบทบาทเยอะกว่า สื่อจากประชาชนเนี่ยนะครับ โทรศัพท์มีทุกเครื่องอยู่แล้ว คือสื่อมวลชนทุกวันนี้คือสื่อนะ
สั่งยังจ้า โอเค
โอ้ยกุ้ง เป็นตาสะอ่อนเนาะ
กุ้งเป็นกุ้ง
ตัวใสๆนะคะ กุ้งสดๆ ตัวใสๆไสยศาสตร์ใส่หัวไปเลยจ้า
โอ้โหสดๆ <laughs>
ขะแม่ขะแม่ โอ้ยเนาะ
ป้ากิโลแม่